แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 14 ข้อ 3 แสดงการแยกตัวประกอบของจำนวนนับโดยใช้การหาร การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ โดยใช้การหารในที่นี้เราจะใช้การหารสั้น ข้อ 8 156 นะคะ 3 มาหารจะได้ 52 ต่อไปนำ2มาหารนะคะจะได้ 26 นำ2มาหารจะได้ 13 ดังนั้น 156 เท่ากับ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 13 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ